ต่อนะฮะ ทีนี้ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยแน่นอนว่ามันถูกชี้นำโดยหุ้น Big Technology โดยเฉพาะ Magnificent Seven นะฮะ ล่าสุด Magnificent Seven นะครับ Total Return ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่มกราคมปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ให้ผลตอบแทนเหนาะๆ 70% เข้าไปแล้วนะครับเล่นแบบโง่ๆนะ ซื้อ Meta Facebook Tesla ซื้อไป7ตัวเฉลี่ยเท่าๆกันเนี่ยคุณได้ 70% เนี่ย ในขณะเดียวกันตลาดหุ้นอเมริกานะครับออน NASDAQ นะฮะก็ขึ้นมา 40% แบบโง่ๆเลยนะ ตลาดหุ้นอเมริกาโคตรดีเลยนะครับ เขาก็บอกว่าอย่างนี้เขาก็บอกว่า ในกลุ่ม Magnificent Seven เนี่ยก็ยังคงมีการคาดการณ์นะครับว่า revenue growth นะครับแล้วก็ earning per share ในปีนี้เนี่ยก็น่าจะยังขยายตัวเติบโตต่อโดยเฉพาะ Nvidia นะครับ earning per share ปีนี้น่าจะ growth ได้ถึง 400% revenue เติบโต100กว่าเปอร์เซ็นต์ก็สมกับที่หุ้นมันขึ้นมาอย่างดุเดือดนะฮะ Apple ก็จะเติบโตน้อยหน่อย 3% Microsoft 15 ก็ว่าไปนะก็แปลว่า Bloomberg มองดีมากกับการเติบโตในปีนี้ของกลุ่มหุ้น 7 ประจันบาน บางคนบอกว่าเรียกว่า 7 นางฟ้า แหมอันนี้ก็เรียกสวานเชียร์นะครับแต่ผมเรียกว่า 7 ประจันบานไปเลยแล้วกัน Apple Microsoft Nvidia Alphabet Amazon Meta แล้วก็ ตัว Tesla นะครับ ถัดมาเนี่ยถ้าเรามองกันในแง่ของ sector นะครับ sector เนี่ยตอนนี้เขาก็บูแหลกแหวก สะบัดเลยนะฮะ ตอนคาดการณ์เมื่อตอน 12 January January ไม่ใช่ January นะครับ บางคนเนี่ยมีเพื่อนชื่อแจนต้องระวังนะฮะ ใครมีเพื่อนชื่อแจนเนี่ยผมก็จะมักจะได้ยินมีพ่วงต่อท้ายว่า January โอเค 12 January นะฮะก็คือ 12 มกราคมเขามีการคาดการณ์ไว้ครั้งหนึ่งแล้วว่า ปีไตรมาส 4 เนี่ยที่กำลังจะรายงานงบมาเนี่ยนะครับ profit projection เนี่ยก็เขาก็คาดการณ์ว่าจะเติบโตเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็พอมาเริ่มรายงานงบกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มีการปรับตัวเลข projection กันเนี่ยโอ้โหจะเห็นได้ว่า พวก consumer discretionary พวก information technology communication service พวกนี้เนี่ย earning แม่งถูกปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย นะฮะผ่านไปเดือนเดียวนะฮะเพิ่มขึ้นมากันนะ 4-7% นั่นหมายความว่าตลาดมันบูมากนะครับแล้วถ้ามาดูกันที่ earning ไตรมาสหนึ่งที่เขาคาดการณ์กันเนี่ย ก็บรรดาพวก communication service กลุ่มการเงินนะครับพวกสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยก็ ยังเป็นอะไรที่มีการปรับคาดการณ์ขึ้นกันอยู่นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็คือเขาให้ earning ในไตรมาสหนึ่งอ่ะมันบวกต่อนั่นแหละแต่ว่าใน1เดือนผ่านมาเนี่ยมันมีมุมมองที่ดีขึ้นไง คือก็เลยบอกว่า1เดือนที่ผ่านมาคือโลกมันสดใส นะฮะมีแค่1เดือนทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยชอบชอบดีขึ้นชอบชอบชอบนะฮะ เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าตลาดหุ้นอเมริกามันอยู่ในโทนแบบว่า bullish อ่ะ ผมก็ รูปนี้ ก็เป็นงานของ Goldman Sachs นะครับ นะครับ ก็ไปเจอมานะครับในหน้าเพจ Facebook ต่างๆนะครับ ก็ขอหยิบมาแล้วกันนะครับ คือก็ไม่ได้ไปดึงมาจาก research เขาตรงๆนะ ก็ไปเอามาจาก Facebook ที่อื่นมาอีกทีนึงนะครับแต่ก็ ขอกล่าวอ้างหน่อยละกันนะครับ ทีนี้คือเขาก็บอกว่า Magnificent Seven นะครับ คาดการณ์เนี่ยในตอนนี้ไตรมาส 4 ก็แน่นอนว่าคาดการณ์ดีแล้วผลที่ได้ออกมามันก็ดีมากๆนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ได้เห็นก็คือ Magnificent Seven เนี่ยมัน weight อยู่ใน S&P 500 ถึง 30% นะครับ ในขณะเดียวกัน Net Income ก็คือกำไรเนี่ย weight อยู่ใน S&P 500 อยู่ 22%ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ความ outperform นะฮะ ก็ตอนนี้ก็อย่างที่เห็น S&P คือสีเทานะสีน้ำเงินคือ Magnificent Seven นะครับ ในขณะเดียวกันสีฟ้าเนี่ยก็คือ 493 บริษัทที่เหลือ นะแปลว่า ถ้าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่ ช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห Magnificent Seven นี่คือกินขึ้นมาหมดแล้วนะฮะ 2 ปีที่ผ่านมากลายเป็น 15%นำหน้า S&P 500 ที่บวกขึ้นมา 8%แล้วก็นำหน้าบริษัทอื่นๆ ที่บวกขึ้นมาเพียงแค่ 5%เท่านั้นนะครับ PE นะครับ Margin แล้วก็ Sale ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แน่นอนว่า PE ของ Magnificent Seven เนี่ยมันสูงอยู่แล้ว นะครับ แต่เขาก็ยังมองว่ามันเหมือนไม่มี PE อ่ะหุ้น growth มันก็ PE มันก็ต้องสูงหรือไม่มี PE เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าเราไปมองอื่นๆอีกนะทีละรูปนะครับ เราก็จะพบว่าอะไรนะครับ ยอดขายการเติบโตยอดขายนะครับ แบบตั้งแต่ปี 2023 พยากรณ์ไปถึงปี 2026 แบบยอดขายต่อปีที่จะเกิดขึ้นนะครับ รายได้ที่จะเกิดขึ้น Nvidia จะเติบโตถึงปีละ 31% Tesla 19% Apple ปีละ 6% นะโดยเฉลี่ยแล้วทั้งกลุ่มจะเติบโต 12%สูงกว่า S&P ที่เติบโตเพียงแค่S&P จะเติบโตเพียงแค่ประมาณ 5% นะฮะนี่คือความโหดนะฮะของ S&P Forward PE แน่นอนตอนนี้ก็กระจุยกระจายสำหรับ Magnificent Seven ไปแล้วของแพงย่อมของดีย่อมราคาแพง เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะอันนี้ก็ธรรมดานะครับ อันนี้ก็ขยายรูปให้ดูไปนะครับ เขาบอกว่าไปเปรียบเทียบกับตอน .com bubble ช่วงปี 2000 นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยกลุ่มหุ้นที่มันขึ้นมาเยอะๆ ก็ประกอบไปด้วย GE Intel Microsoft Exxon Mobil นะฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการเติบโตเนี่ยคาดการไว้เยอะแต่บทเอาเข้าจริงแล้วเติบโตได้น้อย นะครับ PE อย่างแพงนะฮะ หลาย ๆ อย่างก็ over ไปนะครับคือ valuation แพง แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย Magnificent Seven เนี่ย เขาก็มองว่า PE ไม่ได้แพงเท่ากับในอดีตตอนสมัย .com bubble นะครับการคาดการณ์การเติบโตก็ไม่ได้ร้อนแรงเหมือนตอนสมัย .com bubble นะก็เหมือนว่าเขากำลังจะบอกว่า Magnificent Seven ทุกวันนี้มันก็ไปเหมือนกันนะฮะ นะครับทีนี้แล้วตลาดหุ้นอเมริกาทุกวันนี้ถือว่าแพงไหม เขาก็บอกว่าอย่างนี้นะครับว่าPE ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ price to forward earning ratio เนี่ยนะครับก็ 19.5 เท่านะอาจจะแพ้อินเดียที่ตอนนี้ PE มันไป 22 เท่านะครับ แต่เขาก็ยังเชื่อว่าน่าจะยังไปได้อีกนะ PE ที่ว่าเนี่ยนะครับมันแพงก็จริงนะครับ แต่มันก็ยังไปได้อีกนะมันมีศักยภาพในการเติบโตสูง PE แพงก็สามารถไปต่อได้ นะครับในขณะเดียวกันพวก the laggard นะฮะที่ PE มันต่ำๆเนี่ยนะครับก็ มันดูเหมือนถูกอะ่ะแต่มันไม่เติบโตหรือเติบโตสู้ไม่ได้ มันก็ต้องเป็นเด็กแถวหลังห้องอย่างนี้ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขา present มาสำหรับ Goldman Sachs อย่างไรก็ตามนะครับ เบื้องต้นเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่น่าสงสัยนะน่าติดตามนะครับ ก็คือเขาก็มีsurvey ครับไปถามบรรดานักลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาว่าให้เพิ่ม weight น้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาในเดือนมกราคมเอาไหม ก็เห็นกันอยู่นะฮะว่า คำตอบก็คือน้อยลง ตอนแรกก็ bull มากๆเลยนะ bull มากๆเมื่อตอนเดือนธันวาที่ผ่านมานะฮะว่าให้เล่นหุ้นอเมริกากันให้เต็มที่ไปเลย bull กันเต็มที่นะฮะซึ่งหุ้นมันก็ขึ้นมาแล้วถูกป่ะแต่พอเข้าสู่เดือนมกราคม survey มันออกมาเนี่ย ปรากฏว่า เขาก็ bull กันน้อยลงนะฮะยอดที่จะ bull เขาเรียกเนี่ย คนที่จะ bull เพิ่ม weight น้ำหนักในหุ้นอเมริกามันก็น้อยลงอ่ะนะฮะ แล้วก็มีเรื่องที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือกอง ETF นะฮะ SPDR ที่ลงทุนใน S&P 500 ETF เนี่ย มันมี flow ออกอ่ะกว่า 8,000 billion นะฮะ ก็อยู่ในข่ายที่มากที่สุดในรอบเกือบ 10 ปีนะฮะ ดูดิ flow ออกนะฮะ 8.35 นะครับ ในประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แรงนะ คือมันมี flow ออกอ่ะ ก็แปลว่าหุ้นมันขึ้นมา มันมีคนขายอยู่ แล้วทำไมมันขึ้นได้ก็เงินจากทั่วโลกมันเข้ามาใช่ป่ะ แต่ในอเมริกาเองอาจจะขายออกมาก็ได้นะฮะ นะครับ ทีนี้เมื่อวานนะครับแหมคำถามในตอนนี้เนี่ยโอ้โหเพียบเลย ผมนี่อยากอ่านคอมเมนต์มากเลย คันปากแต่ว่าไม่เอาเดี๋ยวนอกเรื่องนะเอาไว้ทีเดียวเลยดีกว่านะครับ ถัดมาเนี่ยเมื่อคืนนะครับมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างอีกแล้วนะฮะก็ดอลลาร์เนี่ยก็แข็งค่าต่อเนื่อง นะครับเราค่อยๆไปแกะทีละเรื่องนะดอลลาร์แข็งค่าต่อในวันที่ 2 ติดต่อกันนะครับ bond yield ก็ดูเหมือนมีดีดๆนะเขาบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน 2 วันนี้เนี่ยก็คือเขาเรียกว่า Bond Sell-Off นะการปรับพุ่งขึ้นของตัว อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาเนี่ย ก็ถือว่ามากที่สุดในรอบ 2 ปีอ่ะ2วันที่ผ่านมา พรวดแถวบ้านเรียกว่าพุ่งพรวด นะครับก็เป็นภาวะ bond sell off เกิดขึ้น เนื่องจากอะไรก็เนื่องจากการที่ ตัวเลขการจ้างงานออกมาร้อนแรงจัดนะ ตัวเลขการจับจ่ายใช้สอย ตัว consumer spending การจับจ่ายใช้สอยดีมากนะครับ ตัวเจโรมพาเวลไปให้สัมภาษณ์กับรายการ 60 Minutes นะหรือรายการ Woody เกิดมาคุยนะฮะ แล้วก็ยังมีกรรมการเฟดคนอื่นออกมาให้สัมภาษณ์อีก เขาก็มองออกว่าดอกเบี้ยแม่งไม่ลดใช่ไหมดอกเบี้ยไม่ลดอ่ะแล้วดอกเบี้ยที่ผ่านมาถูกกดอยู่ทำไง มันก็เทขายดอกเบี้ยกัน 2 วันนี้เลยเขาเรียกว่าเกิด bond sell off พอเกิด bond sell off ต้องระวังนะครับ เพราะว่าการพุ่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็นำมาซึ่งการคาดการณ์ว่าเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมใช่ป่ะเฟด rate cut bet ก็คือตัวที่เก็งว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยฮะมันพุ่งขึ้นก็แปลว่าเชื่อว่าไม่ลดละนะฮะเริ่มพุ่งขึ้น การพุ่งขึ้นของเฟดไอตัว เส้นการคาดการณ์ดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย เมื่อไปเปรียบเทียบกับดอลลาร์เนี่ยตอนเนี้ยมันสมาร์ทกันมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน correlation กันก็เกือบเกือบ50%นะเกือบเกือบ50%นะฮะคือมันไปในทางเดียวกัน ฉะนั้นเราก็ต้องระวังนิดนึงว่าช่วงนี้มันมีเรื่องของ bond sell off แล้วก็ดอลลาร์แข็ง แต่มันจะกดดันหุ้นมากไหม ก็เห็นกันอยู่ว่าธีมของหุ้นในอเมริกาตอนนี้ก็คือ Mad Bull Mad Bull ก็คือกระทิงแบบบ้าคลั่งอ่ะ ไปก่อน คือมันแบบบ้ามากคือเขาไม่สนใจกันอะไรกันแล้วนะฮะ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะ มันมี flow ออกจาก SPDR S&P ETF แต่ตลาดเขาไม่สนอ่ะเขาก็มองว่าการเติบโต e a r n i n g ของกลุ่ม Magnificent Seven มันเจ๋งมากนะครับ ก็โดยสรุปแล้วคือมันเหมือนมีปัจจัยเข้ามาเตือนเราบ้างเฮ้ยมี bond sell off นะ ดอกเบี้ยไม่ลดนะ แต่มันไม่ได้ไปแรงมากพอที่จะทำให้หุ้นอเมริกาลงเข้าใจความหมายนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็ต้องปิด put ไปก่อน ต้องยอมตัดขาดทุนนะครับ ปิด put ไปก่อนนะครับแต่วันนี้ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ